มีคนเคยถามเมญ่านะคะว่าหากวันหนึ่งที่เมญ่ามีเมญ่าจะเปลี่ยนไปไหม และก็มีอีกคำถามหนึ่งค่ะว่าเมญ่าคิดว่าคนรอบตัวของเมญ่าจะยังคงเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่า ต้องเล่าให้ฟังอย่างหนึ่งนะคะ พอดีว่าได้ไปเจอมาแล้วรู้สึกว่าชอบกับคำพูดของนักพูดท่านนี้มาก เขาชื่อดร.เรเชล ราวีนค่ะ เวลาที่เราอยู่ในเมืองที่เราคิดว่ามีความเจริญ มีความศรีวิไล มีความเฟื่องฟูทางเศรษฐกิจ และเราก็จะมองเห็นคนบางคนที่เขาขับรถหรูๆใส่สูทผูกไท ใส่เสื้อผ้าราคาแพงๆ เรามักจะคิดค่ะว่าคนเหล่านั้นแม่งต้องรวยอ่ะแม่งต้องเจ๋งเนาะเขาแม่งต้องประสบความสำเร็จในชีวิต และสิ่งหนึ่งที่เราเรียกสิ่งเหล่านี้ มันคือภาพมายาหรือ illusion ที่อยู่ในหัวสมองของเรา และสิ่งเหล่านี้มันมีบทบาทมากๆค่ะ ในการที่เราจะตัดสินคุณค่าของคนคนนั้นว่าเขาเป็นคนอย่างไร ไอ้เจ้าภาพมายาตัวนี้นะคะ มันทำงานยังไงรู้ไหม คนเราอะค่ะ มักจะตัดสินภาพจากสิ่งที่เราเห็น ไม่ว่าจะเห็นจากอะไรก็ตาม จะเห็นแบบตัวเป็นๆ หรือว่าเห็นผ่านสื่อก็ตาม มีตัวอย่างนะคะ คุณเห็นคนคนหนึ่งใส่สูทภูมิฐาน เดินอยู่ที่ไอคอนสยาม คุณก็คิดว่าเขาคนนี้จะแม่งจะต้องเป็นนักธุรกิจที่รวยแน่ๆเลย หรือเมื่อคุณเห็นดาราออกสื่อบ่อยๆ ออกสื่อหลายๆสื่อหลายๆช่อง คุณก็จะคิดว่าเขาคนนี้ แม่งจะต้องเป็นคนดัง สิ่งเหล่านี้คือภาพที่ถูกสร้างขึ้นมาจากสายตา และก็จินตนาการในหัวของเราทั้งนั้น เสร็จแล้วเราก็นำเอาสิ่งเหล่านี้มาตัดสินคุณค่า ความดี ความเลวของคนคนหนึ่ง ไม่ต่างจากคนที่เราเห็นอยู่ตามสื่อทุกวันค่ะ แล้วเราก็ได้วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆ นานา ไม่ว่าจะเป็นดารา พิธีกร นักการเมือง หรือแม้แต่คนธรรมดาที่ถูกสื่อสร้างขึ้นมาให้มีชื่อเสียง เขาอาจจะดีหรือไม่ดีก็ได้ เขาอาจจะดัง อาจจะมีแล้วเปลี่ยนไปก็ได้ หรือที่จริงแล้วทั้งหมดอาจจะเป็นการจัดฉากของเขาก็ได้ ยังจำกันได้ใช่ไหมคะ กับสุดยอดเหตุการณ์ที่เป็นเรื่องราวที่ทำให้สังคมเรารู้สึกว่าอย่าตัดสินคนจากภาพเพียงหนึ่งภาพ หรือฉากที่เราเห็น นั่นก็คือเหตุการณ์แม่มณีอันแสนโด่งดัง แล้วทุกภาพลวงตาแห่งความร่ำรวยมั่งมีที่แม่มณีสร้างขึ้น เพื่อดึงดูดความโลภในจิตใต้สำนึกของเรา และท้ายที่สุด มันก็เป็นเพียงการจัดฉากหลอกลวงครั้งยิ่งใหญ่ในประเทศไทย จากเหตุการณ์นี้เราไม่มีทางรู้อะไรไปมากกว่าสิ่งที่ตาเราเห็น และสิ่งที่หูของเราได้ยินเลยค่ะ และเมญ่าเชื่อว่านั่นเป็นแค่ส่วนหนึ่งของชีวิตคน มันอาจจะเป็นเพียงฉากฉากหนึ่งที่เราไม่อาจรู้ได้เลยนะคะ ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังของมันนะมันมีอะไรอีกมากมายแค่ไหน สำหรับเมญ่าแล้วนะคะ ชีวิตคนเรามันมีรายละเอียดค่ะ มีความเป็นมา มีเส้นทางเดิน มีประสบการณ์ มีอะไรหลายๆอย่างที่แต่ละคนได้ประสบเจอ และมันหล่อหลอมให้มันเป็นตัวเรา การที่เราจะตัดสินคนคนหนึ่งเราต้องรู้จักเขาให้ดีพอซะก่อน ทุกครั้งที่เราตัดสินใคร เรามักจะเอามาตรฐานของตัวเราเป็นที่ตั้งเสมอ เรามองว่าคนคนนั้นจน เพราะเราคิดว่าตัวเรามีมากกว่า เรามองว่าคนคนนั้นรวย ก็เพราะว่าเรามีน้อยกว่า เรามองว่าคนคนนั้นเป็นคนที่ดี เพราะเราอาจจะดีไม่เท่าเขา เราไม่สามารถตัดสินใครแทนใครได้ ตัวเราย่อมรู้จักตัวเราเองดีที่สุด ดังนั้นกับคำที่ว่า ถ้าวันหนึ่งเมญ่ามี เมญ่าจะเปลี่ยนไปไหม คำตอบมันคงไม่ได้อยู่ที่ตัวเมญ่าหรือว่าใครนะคะ เพราะเมญ่าไม่ได้ถามให้ใครตอบ และเมญ่าคงไม่คิดจะเอาภาพมายาที่เป็นเพียงฉากฉากหนึ่งของชีวิตเมญ่าไปให้ใครตัดสินตัวเมญ่า เมญ่ายังจะคงเป็นเหมือนเดิม หรือเมญ่าอาจจะเปลี่ยนไป คนรอบตัวเมญ่าจะเหมือนเดิมหรือไม่ หรือเมญ่าจะทำให้พวกเขาเปลี่ยนไป คำตอบทั้งหมดล้วนอยู่ที่ตัวเรา ใครจะตัดสินคุณค่าของเราอย่างไรมันก็ไม่สำคัญ เพราะเมญ่าเชื่อว่า คุณค่าของคนขึ้นอยู่กับผลของงานค่ะ